วันนี้เราได้สัญจรมาที่วัดบางปลาอยู่ที่บางเลนนครปฐมวัดแห่งนี้มี อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัตถุมงคลที่ดังมากนะครับของวัดบางปลา ผมได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าวาดของวัดแห่งนี้นะครับพระครูปิยธรรมพิมล ท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภอบางเลน ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดบางปลานครปฐมแห่งนี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะมา พูดคุยขอความเมตตาจากท่านนะในเรื่องของวัดแห่งนี้เพราะว่าเข้ามาดูแล้ววัดสะอาดมากแล้วก็นะร่มรื่นดี นะเดี๋ยวมาพูดคุยกับท่านนะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ครับเนี่ยผมเข้ามาวัดแห่งนี้เนี่ยโอ้โหดูร่มรื่นนะ หลวงพ่อกี่ไร่ฮะตรงนี้
เจ็ดสิบกว่าไร่ที่ของทั้งทั้งวัดและโรงเรียนด้วยนะ
โอ้เจ็ดสิบกว่าไร่หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดตั้งแต่ปีไหนฮะ
กว่าไร่ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ต่อจาก
ต่อจากหลวงปู่พระครูจิรวัฒน์โสพล หรือชาวบ้านเรียกหลวงปู่ตี
หลวงปู่ตี
หลวงปู่ตี
ที่นี่เห็นว่ามีเขาทำรูปเหมือนของ อดีตเจ้าอาวาสหรือสมภารเนี่ยเจ็ดองค์ด้วยกัน
เจริญพรเจริญพร เจ็ดองค์เก็บไว้ในวิหารวินอยู่เป็นให้โยมได้มาสักการะบูชาในวิหารเรียกหลวงวิหารหลวงพ่อทั้งเจ็ด
หลวงพ่อทั้งเจ็ดหลวงพ่อทั้งเจ็ดนี่มีองค์ไหนบ้างฮะ
ที่อาตมามาแล้วก็พยายามเก็บรวบรวมข้อมูล ชาวบ้านก็เริ่มก็เล่ามีคำจากคำบอกเล่าว่าเริ่มตั้งแต่
ครับ
หลวงปู่สงฆ์นี่ไม่มีไม่สามารถจะสืบค้นประวัติได้แต่จากการจารึกของ คณะสงฆ์การตรวจการคณะสงฆ์เนี่ย
ครับ ครับ
วัดได้สร้างตั้งแต่พศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง
ครับ
ก็คือก่อนเสียกรุงศรีอยุธยา
ครับ
ยุคในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเอง
ครับ
แล้วก่อนยุคนั้นคงไม่มีการจารึกอะไรไว้ที่จะเก็บรวบรวมได้แล้วแหละหลังจากนั้นก็ตามประวัติเขาก็เล่าสืบต่อว่ามีเจ้าวาดองค์แรกชื่อหลวงพ่อสงฆ์
อืม ครับ
องค์ที่สองชื่อหลวงพ่อเสม
ครับ
องค์ที่สามนี่ชื่อหลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อทรัพย์นี่พอค้นประวัติได้ว่าเนื่องจากมีงานปกครองที่เกี่ยวกับการปกครองสมัยอดีตมันเริ่มอยู่ในสมัยต้นต้นรัตนโกสินทร์ละ
ครับ ครับ ครับ
ก็ท่านเป็นเจ้าคณะหมวดก็ปัจจุบันก็น่าจะประมาณเจ้าคณะตำบลนี่นะ
ครับอือฮึ
ปกครองอยู่ในในเขตนี้แล้วหลังจากนั้นก็มามามาเป็นที่จารึกหลักฐานชัดเจนในยุคสมัยหลวงพ่อทิม
ครับ
เจ้าวาดองค์ที่สี่
ครับ
พ่อทิมเนี่ยมีประวัติจารึกไว้เลยว่าเป็น เจ้าคณะแขวงบางปลาในสมัยนั้นเจ้าคณะแขวงใช้เทียบเท่าเจ้าคณะอำเภอในปัจจุบันนี้
อืมครับ
ปัจจุบันนี้ถ้าเจ้าคณะแขวงจะใช้ในเขตกทมเนี่ยจะใช้เทียบเท่าแค่เจ้าคณะตำบลแต่ในอดีตเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะอำเภอ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีประวัติชัดเจนแต่ละรูปมาต่อจากหลวงพ่อทิมก็หลวงปู่ยิ้ม
ครับ
หลวงปู่ยิ้มหลวงปู่สงวน
ครับ
แล้วก็มาหลวงพ่อตี
หลวงพ่อตี
อาตมาเนี่ยก็เป็นถ้าพูดรวมที่เจ้าวาดแต่ที่คำว่าเจ้าวาดเนี่ยหมายถึงว่าชาวบ้านจะจะหล่อรูปของท่านที่เป็นที่ระลึกไว้เฉพาะท่านที่มรณภาพจนอยู่ในอยู่ในในในเจ้าอาวาสเนี่ยนะบางรูปท่านลาสิกขาไปก็มีในเวทบรรพชิตบางรูปท่านลาสิกขาไปก็มี
อยู่ในเพศ เพศบรรพชิต อ่าฮะ อ๋อ
ที่แต่ก็ชาวบ้านก็จะไม่ไม่ค่อยได้แต่ก็มีประวัติอยู่แต่ไม่ได้ไม่ได้หล่อรูปของท่านไว้เนื่องจากว่าลาสิกขาไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเฉพาะที่อยู่
อ๋อ อ๋อฮะฮะ อืม
มาจนถึงปัจจุบันนี้ที่หล่อหล่อรูปของท่านก็คือเจ็ดรูป
เจ็ดรูป
เจริญพร
แต่จริงๆแล้วมีเยอะกว่านั้น
มีจริงๆแล้วมีเยอะกว่านั้น
โอ้ฮะฮะตรงนี้เนี่ยวัดเราติดแม่น้ำท่าจีน
ติดแม่น้ำท่าจีนโยมท่าจีน
อ๋อฮะท่าจีนวัดแห่งเนี้ยเนี่ยเขาบอกว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อชมดังมากเลยพระปิดตา
เจริญพรก็ก็ถ้า นักเล่นนักนักนักสะสม
ครับ
เกี่ยวกับวัตถุมงคลเนี่ย อาตมานี่ก็อยู่ในยุคหลังแล้วแต่ก็พอมาได้ยินได้ฟังถึงถึงนักสะสม พระที่ที่ในในสายเข้มขลังขมังเวทในยุคสมัยนั้นเนี่ย
ครับ
พระปิดตาหลวงพ่อชมหลวงพ่อชมนี่ไม่ใช่เจ้าวาดเลยนะ
ไม่ใช่เจ้าวาด
ใช่เจ้าวาดเป็นหลวงตาเป็นพระลูกวัดแต่เป็นหลวงตาที่ชาวบ้านก็ยังเล่าขานอยู่ถึงความ
เป็นพระลูกวัด ครับ อืม
ความเมตตาของท่านว่างั้นเถอะ
ครับ
ท่าน มีศิษยานุศิษย์ที่ที่มาเรียนวิชามาได้รับการช่วยเหลือ
อืม
จากความรู้ด้านการแพทย์ของท่านด้วยหน่อยนะนะแพทย์แผนไทยแล้วก็
ครับ
แล้วก็เคยได้ทำพระ ที่อยู่ในท่า สายนครปฐมเขาเรียกว่า อะไรห้าเสือนครปฐมในในลักษณะพระปิดตาเนี่ยนะที่จะว่าหลวง
ครับ อืม
พระหลวงหลวงหลวงพ่ออะไรวัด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 ห้วยจระเข้อย่างเงี้ยนะแล้วก็
วัดห้วยจระเข้อ่าหลวงปู่นาค
แล้วก็วัดบุญนาคแล้วหลวงพ่อ
ฮะ
ที่มาวันนี้ขออภัยด้วยเพราะว่ามาไม่ได้อยู่ในสายนี้ก็
ครับ ครับ
แต่วัดพระปิดตาของวัดบางปลานี่ชาวบ้านที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ ในการ ศรัทธาในเรื่องวัตถุมงคลก็จะมีประสบการณ์ว่าของท่านในสายแต่ก็ว่าสายเหนียวก็ได้งั้นนะสายเหนียว
ครับ สายเหนียวเนาะ อ๋อฮะใช่ใช่
ที่เรามีประสบการณ์ว่ามีประสบการณ์
อืม
กันอยู่ในทั้งเมตตามหานิยมแล้วก็สายเหนียว
ครับ
ก็ก็เป็นที่สะสมในปัจจุบันนี้ก็หายาก
เป็นที่สะสม หายาก
หายากในเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะใครมีไว้
อืม อืม สนนราคาเล่นหาก็สูงนะ
อ่าตัวสูงเป็นเงินหมื่นนะนะ
อ๋อฮะ
แล้วก็ การจะหาได้ไว้ของแท้ๆไว้แต่ปัจจุบันเนี่ยยากแล้วไม่มีของปลอมแล้วล่ะบางทีเป็นเงินหมื่นนะ
อ๋อแต่ก็มีบางคนที่เขาเป็น คนพื้นที่เขาก็ยังมีไว้อยู่ฮะ
ก็ก็ก็ที่ทราบมาที่ทราบอาตมาว่าว่าอย่างนั้นนะนะบางคนสะนักสะสมเนี่ยแต่ถามว่าถามที่สมภารแล้วไม่มีเลย
ฮะ ครับ โอ้
เพราะว่าไม่ได้มาบางทีก็มีคนเอามามาเปลี่ยนมาให้เช่าแล้วก็แจกจ่ายญาติโยมไปลูกศิษย์ลูกหาว่างั้นเถอะนะแต่ถ้าบางคนที่เขานักสะสมก็
<laughs> เออ อ๋อฮะ ครับ
ก็ได้ยินข่าวว่าก็พอมีนะ
อืม
แต่สายโยมก็ต้องไปหาเอา
ครับ
ประมาณอย่างนี้เดี๋ยวก่อน
นะฮะประสบการณ์ที่สายเหนียวเนี่ยเขาเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังไหมว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
อย่างเช่นว่าอะไรที่บอกว่าอ่า อ่าพูดหยาบๆนิดนึงว่าอ่าสุนัขกัดไม่เข้าก็มีนะแล้วก็ไปโดนประสบการณ์ที่ที่
โอ้ฮะฮะ
เหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเนี่ยยิงฟันอะไรก็ก็ก็ไม่ก็ลักษณะไม่ไม่ ไม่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 สามารถระคายผิวทำนองนั้นเนี่ยที่มาเล่าให้มาฟัง
อืม อ๋อ
แล้วก็นอกนั้นตอนนี้ก็ หลายปีมาแล้วใครมาเล่าให้ฟังอันนี้แหละไปลักษณะมีประสบการณ์มาไปโดนยิงโดนอะไรกันมาแล้วก็
อืม
หลุดหวิดกันมาโดนไม่ไม่มีแต่รอยเขียวช้ำๆอะไรกันมาลักษณะอย่างนั้น
อ๋อฮะ
ก็ก็ ของหลวงพ่อชมเนี่ยนอกจากพระปิดตายังมี
อืม
ที่ท่านที่ลูกศิษย์ถามว่ามีประหลัดขิก
ประหลัดขิกด้วย
มีประหลัดขิก
ฮะ
แล้วก็
อืม
อะไรอ่ะมีมีที่ที่มาที่พอพอได้รู้รู้ประมาณอย่างนี้ก่อน
ครับครับครับ
นั่นนะของพระชมเนี่ย
อืมแล้วก็มีเห็นว่ามีลูกศิษย์นะที่เก็บพระปิดตาไว้ที่เขา
แต่แต่
บูรณะช่วยบูรณะวัดเนี่ยเขาจะเปิดให้ คนทั่วไปได้บูชาแล้วรายได้ก็จะมานะช่วยวัดในเรื่องของนะบูรณะ มหามณฑป
ก็เจริญพรเจริญพร
หรือมณฑปนะหลวงพ่อว่ายังไงฮะตรงเนี้ย
ก็อันนี้แล้วแต่ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาละเพราะว่าลูกอาตมาลูกหลังเนี่ยก็ต้องขอ
ครับ
น้อมออกว่าไม่มีความวิเศษในด้านอะไรอย่างนั้นแต่ด้วยความว่าเป็นเป็นคุณวิเศษของหลวงปู่หลวงพ่อท่านในอดีตท่านทรงวิชา
ครับ ครับ
อาคมก็ก็มีลูกศิษย์ลูกหาศรัทธา
อือฮึ
ตอนนี้อาตมาในกำลัง ดำเนินการบูรณะมณฑป
ครับ
เก่าซึ่งก็สร้างในยุคสมัยที่หลวงปู่ชม
อืม
นี่แหละท่านท่านเป็นเป็นพระเกจิอาจารย์อยู่เนี่ยท่านก็น่าจะมีท่านก็คงมีส่วนร่วมที่จะ
อืม ครับ
บูรณะ
อืม
ไปด้วยนะไอ้สร้างไปด้วยมาถึงปัจจุบันทรุดโทรมมากมาก็กำลังมีโครงการจะบูรณะอยู่
ครับ อือฮึ ครับ
ก็ได้ทราบข่าวว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เนี่ยว่าว่าอยากจะเอาพระที่สะสมไว้มามามาให้ทางวัด
ครับ อืม
หรือ จะไปดำเนินการกันว่าได้รายได้มาก็จะมาร่วมกันบูรณะมณฑป
อืมฮะ
ประดิษฐานรอยพุทธบาทซึ่งสร้างในยุคสมัยของหลวงพ่อชมที่ว่านี้แหละ
ครับ ครับนะฮะเดี๋ยวขอความเมตตาหลวงพ่อพาเยี่ยมชมดูวัดหน่อยนะว่า
เจริญพร เจริญพรไปสิไปสิไปสิไปไปไป
ครับครับครับนะฮะเดี๋ยวเราไปนะตามหลวงพ่อไปเลยนะครับนะเดี๋ยวไปดูอาณาบริเวณตอนนี้เนี่ยแดดร่มดีนะพ่อนะ
ไปดูกัน อ่าตอนนี้ครึ้มๆหรอ
หน้าพื้นครึ้มนะ เดี๋ยวตามหลวงพ่อไปนะครับวัดโอ้อันนี้หลวงพ่อสร้าง บูรณะหรือว่าสร้างตอนยุคสมัยหลวงพ่อฮะ
มาเอามาเอามาเอามาไม่ไม่ไม่มาเอามาเดิมวัดเก่าแก่มีร่องรอยโบราณแต่ก็มามาเริ่มบูรณะในยุคมาประมาณตั้งแต่ปีอามามาเป็นเจ้าวาดเนี่ยแหละปีสี่ศูนย์เนี่ย
ครับ
หลังจากก็ทำมายี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะเรื่อยๆเนื่องจากว่า
อ๋อ
ไม่ไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรมากมายก็ศรัทธาชาวบ้านห้าบาทสิบบาท
ครับ ครับ
อะไรทอดกฐินทอดผ้าป่ากัน
ครับ
ไม่ถึงขนาดว่าต้องต้องระดมทุนมากก็ทำเท่าที่ศรัทธา
อืม ครับ
ของชาวบ้านมีเท่าไหร่ก็ทำกันไปแต่ละปี
ครับนะหลวงพ่อวัดดูสะอาดสะอ้านเนี่ยหลวงพ่อมีพระลูกวัดกี่รูป
ตอนนี้มีสิบห้าสิบหกรูปโยม
เหรอฮะแล้วแบ่งงานกันยังไงอะฮะ
ก็ช่วยกัน
ช่วยกัน
ทุกรูปมีส่วนช่วยนะเหมือนว่าพุทธรูปก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดตอนนั้นจะถึงธรรมเนรเนี่ยก็แบ่งงานนะองค์นั้นอยู่ศาลาองค์นี้อยู่อยู่วิหารองค์นี้อยู่ริมน้ำก็ช่วยกันเท่าที่
อ๋อ อ๋อ อ๋อช่วยกัน
เจริญพรนี่เพิ่งฝนเพิ่งตกไปสองวันเนี่ยก็ดูใบไม้ใบหญ้าก็ก็งามอะไรขึ้นมาแล้วนะ
นะฮะ ครับ ครับนะนะหลวงพ่อก็มีประวัติให้อ่านของวัดบางปลา
เจริญพรเจริญพร
นะประวัติความเป็นมาเนี่ยหลวงพ่อถ้าคร่าวๆเนี่ยมายังไงอะฮะพ่อ
เก่า
ที่เขา
ก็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 นี่เป็นจากจากอ่า
ว่าไว้เนี่ย
เอกสารตรวจการคณะสงฆ์ซึ่งคณะสงฆ์ก็ในส่วนของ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 ตามเรื่องราวประวัติเนี่ย
ครับ
วัดบางปลาเนี่ยบอกถูกสร้างขึ้นในพศ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็สมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
แล้วก็ ตกทอดมาถึงปัจจุบันนี่
ครับ
กี่ปีแล้วล่ะเนี่ย
อืม
เดินพอ
อันนี้เป็นมหานิกายนะ
การนิกาย
มหานิกาย
เดินพอ
นะครับนะโอ้อาณาบริเวณก็ นะ เยอะมากทีเดียวนะนะอันนั้นเป็นอะไรอ่ะพ่อ
อันนี้เป็นอนุสรณ์ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อวัดปากน้ำมาสร้างไว้เนื่องจากวัดวัดบางปลานี่เป็นวัดเกี่ยวกับหลวงพ่อวัดปากน้ำพระสดวัดปากน้ำ
อ๋อหลวงพ่อสด อ่า
ท่านท่านมาเคยมาสอนวิชาธรรมกายครั้งแรกที่ท่านเล่าไว้นะที่ที่วัดบางปลานี่แหละ
อ๋อ อ๋อมาที่วัดบางปลานี่
มาที่บางปลาเนี่ยลูกศิษย์สายวัดเขาก็มาขออนุญาตสร้างสถานแล้วก็มาเอาเป็นสถานที่จะมานั่งสมาธิจะมาอะไรประมาณอย่างนี้เป็นเป็นเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
เห็นเห็นเขาบอกวัดบาง บางปลาแห่งเนี้ยอดีตเกจิเก่าๆมากันเยอะนะ ตั้งแต่
ก็มีคำบอกเล่าเขาว่าอย่างนั้นสมัยว่าหลวงพ่อทาวัดพระเนงแตงวัดพระเนงแตกท่านเนื่องจากว่าท่านมีสายงานปกครอง
เหรอฮะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก อ่า
อยู่ในแถบนี้แหละ
ฮะ
จะชายแม่น้ำเนี่ยเขาบอกว่ายังมีคนเล่าว่าท่านก็จะมาเนี่ยหลวงพ่อทาเนี่ยยุคยุคยุคเดียวกับ หลวงปู่ชมนี่แหละ
โอ้ยุคเดียวกัน
ว่าท่านจะมาแวะที่วัดบางปลาก่อนจะไปบางหลวง
อ่า
ท่านไปสร้างวัดบางหลวงอ่าแล้วก็
อ๋อ อ่า
แล้วก็บอกว่าถ้ามาพักที่เนี่ยพระลูกวัดจะไม่ค่อยยุ่งเพราะท่านจะเหมือนจะจะลองวิชากันเขาเล่าเล่ากันว่างั้นนะเพราะนะ
อ๋อลองวิชา
การเขาเออใครพอเวลาหลวงพ่อทามานี่พระในวัดบางปลาจะเงียบหมดทั้งวัดเลยวันนั้นจะไม่ไปยุ่งกันนะถ้าจะถ้าจะไปพักกับหลวงปู่ชมเหมือนกัน
นะ โอ้ โอ้แต่ดูดู อ๋อดูเหมือนท่านดุนะเพราะว่าท่านตัวใหญ่นะ
ถูก อ่าลักษณะอย่างนั้น
นะสรีระขัง
เป็นพระโบราณเราที่เราจากเห็นจากเห็นภาพนะนะ
นะสรีระท่านใหญ่ อ่าฮะ
ก็ประมาณอย่างนี้
โนแล้วแล้วเขาบอกว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็เคยมาเหรอฮะตามประวัติ
นะครับ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ชัดเจนแต่ก็เชื่อว่าในลุ่มแม่น้ำท่าจีนเนี่ยเนื่องจากว่าแม่น้ำท่าจีนเนี่ยก็ต้นแม่น้ำก็อยู่ปากคลองมาถามเท่าเหมือนกันพระพุทธมามาจากก็มาสองพี่น้องมาอะไรต่างจากจากจากชัยนาทมา
ครับ โอ้ อ่าฮะฮะ ฮะ ก็มีมีมีตำนานเล่า
เชื่อว่าท่านเวลาท่านจะลงไปกรุงเทพอะไรเงี้ยต้องมามานี่แหละ
อ่าฮะ อ๋อมานี่เพราะส่วนใหญ่ก็ขึ้นทางน้ำได้
เจริญพร ทางน้ำสมัยก่อนน่าจะคลาคล่ำโดยซ้ำไปปัจจุบันนี้เรือพายต่างๆมันก็หมดไปตามตามตาม
นะนี่ฮะ อ๋อแล้วเรามีมีโดยสารทางน้ำลงจากวัดมีไหมฮะหรือว่าชุดนี้ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีละอดีตเนี่ยมีจากคำบอกเล่าก็ที่วัดเนี่ยเป็นท่าท่าเรือ
ฮะฮะ
ท่าเรือที่ ถ้าเรือเมจากสุพรรณบุรีก็เรือสองตอนสมัยนั้นมีจากคำบอกเล่า
อ๋อ มามาตรงนี้นะฮะ
เจริญพร
แล้วแล้วแล้วตรงนี้เป็นเขตอภัยทานไหมหลวงพ่อ
เป็นเป็นเขตอภัยทานดิตาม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 กฎหมายนั่นแหละ
ตามกฎหมาย
หน้าวัดก็เป็นเขตอภัยทาน
ก็ก็ไม่สามารถมาจับปลาจับอะไรกันได้
ไม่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 ก็ทางวัดก็มีสิทธิ์ที่จะห้ามว่าว่าไม่ให้ใครมามาทำร้ายชีวิตอะไร
นะ ห้าม อ๋อ
ทั้งทุกทุกเรื่องแหละแม้แต่นกนกอะไรก็มาก็ไม่ให้ทำอะไรเป็นเป็น
อ๋อทุกเรื่อง อ๋อเดี๋ยวไปดูไปดูที่หลวงพ่อจะบูรณะ
เจริญพรเจริญพร
นะต้องใช้ปัจจัย
เจริญพรเป็นหลายล้านเป็นสิบกว่าล้าน
เยอะไหมหลวงพ่อฮะ สิบกว่าล้าน
ราคาตามแบบที่ที่ผู้รับเหมาประเมินการไว้
อ่า
เจ็ดล้านจนถึงจะสำเร็จทุกรุ่งเรื่องเลยนะเพราะมันเป็นงานเก่ามันแพงกว่าก่อสร้างใหม่
อ๋อตอนนี้
ต้องระมัดระวังในการที่จะ
อ๋อ
ทำอะไร
แต่ของเรานี่ยังไม่มีตรงไหนขึ้นทะเบียนกรมศิลป์ใช่ไหมฮะ
ไม่มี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 เลย
เราสามารถจะบูรณะได้หมด
ได้จากการเช็คเช็คประวัติแล้วไม่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นกับกรมศิลปากรก็เลยว่าถ้าทำอะไรก็พอได้สะดวกหน่อยนึงแต่ถ้าต้องศึกษามี
พอได้สะดวกหน่อยนะฮะ ครับ
มีมีฝ่ายกรมศิลปากรศึกษาแต่ที่มาจะกำลังบูรณะมณฑปเนี่ยก็
ครับ
ก็ ปรึกษากับกับฝ่ายกรมศิลปากรในทางสุพรรณก็ส่งช่างมาดูให้คำแนะนำ
อ๋อ ให้คำแนะนำ
ตั้งแต่เขียนแบบว่าทำอย่างไรแล้วจะมีขั้นตอน
ครับ
ดำเนินการ
ครับ อืม อันนี้เป็นเป็นลักษณะยังไงฮะนะด้านล่างนี่เราใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมฮะ
อ่าเป็นเป็นอาคารชั้นเดียว
อาคารชั้นเดียว
เป็นอาคารชั้นเดียวไม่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 อ่าลักษณะ ด้านในก็เป็นเป็นโปร่งโล่งถ้าเปิดด้านทุกด้านนะนะเพียงที่ประดิษฐานรอยพุทธบาทอดีตเก่าไว้
อ๋อ อ่าฮะ
ตอนนี้ย้ายออกมาเพราะว่าไม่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 เอาไว้ก็
ถ้าเราคำนวณอายุเนี่ยประมาณกี่ปีอะฮะ
จริงๆก็ไม่เก่ามากนะแต่เนื่องจากว่า อ่าถูกปล่อยให้ชำรุด
โอ
ลงไป้
อ่าฮะ
ในในตามที่จารึกไว้เนี่ย
ครับ
สองพันสี่ร้อย เท่าไหร่หกสิบเจ็ดด้วยไงเนี่ยนะ
หกสิบเจ็ดนะ
ที่ที่หน้าหน้าบานประตูว่าจากคำบอกเล่าชาวบ้านก็ประมาณนี้
โอ้ โอ
นะประมาณนี้ว่าแล้วแต่เนื่องจากว่าถูกปล่อยชำรุดทรุดโทรมพอที่อาตมามาที่นี่ใหม่ๆทั้งกุฏิสงฆ์ทั้งอะไรชำรุดทรุดโทรมมาก
้ โอ
ก็เริ่มบอกเอาตอนแรกก็มาทำกุฏิสงฆ์กันก่อนเพื่อให้พระได้เณรได้อยู่ยังพอได้สมควรหลังนั้นก็ค่อยๆเนี่ยเห็นอาคารรอบๆที่เราเห็นเนี่ยก็คือประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมา
้ อ่าฮะ โอ้ อืมด้วยอาณาบริเวณยักษ์วัดเนี่ยเยอะแล้วก็เสนาสนะก็เยอะหลวงพ่อต้องใช้ทุน นะในการบูรณะเยอะเนี่ยหลวงพ่อหาทุนยังไงอะฮะ
ศรัทธาชาวบ้านอย่างเดียวแหละต้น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 ก็ก็เก็บมาจนหมดแล้วชาวบ้าน
ศรัทธาชาวบ้านอย่างเดียวนะ อืม
ที่นี่ชาวชาวชุมชนบางปลาก็มีศรัทธาที่ที่งดงาม
ครับ
จากอดีต
ฮะ
วัดบอกบุญอะไรหรือจะทอดกฐินพระป่าก็จะมาช่วย
อืม ครับ
กันกัน น่านับถือว่างั้นเลยนะ
ครับ
มากันอย่างอย่างแล้วก็มาช่วยกันใครมีบ้างบ้างน้อยบ้าง
อืม ครับ
แต่สองสามปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจก็ไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บอย่างที่ว่าเราทราบกันดีเนี่ย
ครับ
ก็ ทางวัดก็เพลาๆลงไม่อยากจะจะรบกวนโยมว่างั้นเถอะนะ
อืม อ๋อฮะ
ยังบอกให้โยมช่วยช
ค่รับ
วยเดี๋ยวโยมเจริญก่อนนะ
ครับ
เก็บ รักษาสุขภาพเก็บทรัพย์สินเอาไว้ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจจะไปในสภาพที่อย่างปัจจุบันนี้เท่าไหร่
อืม ครับ
ทางวัดก็เลยบอกเพลาๆเรื่องงานไม่เป็นงานก่อสร้างก็บอกไม่ยังไม่เร่งนะ
ครับ
ถ้ามีก็ทำกันไป
อา มีก็ทำกันไป
แต่มีตอนช่วงนี้ยังบอกให้ช่างหยุดก่อนบอกนะ
อ๋อ
ช่างหยุดบอกว่าเอ้ยทางวัดจะไม่มีทุนให้
ครับ
ระยะยาวเพราะว่าเพราะว่า
ครับ อืม
ชาวชาวบ้านก็กำลังเดือดร้อนกัน
ครับ
ถ้ามีก็ทำกันไป
ครับ
ก็ว่าอย่างนั้นที่เขาว่าเดี๋ยวเอ่อ ภาษาเราจะได้บอกบุญชาวบ้านกันเรื่อยๆหรอกเพราะว่างบประมาณเราเพิ่งใช้ประมาณตั้งแต่
อืม
สำรวจออกแบบกันมาได้ใช้ไปสองล้านกว่าบาท
อ๋อ
หยุดไปมาสองเดือนแล้ว
อ๋อ แล้วด้านในนี่เป็นอะไรอะฮะ?
ด้านไหนก็เป็นเป็นที่ที่เดิมเป็นร่องรอยของการประดิษฐานรอยพุทธบาท
อ๋อ
จำลองตอนนี้ไม่ไม่ได้ให้เข้าชมเพราะว่าอันตราย
อันตราย
อันตรายจะเข้าจะมันจะหล่นจะร่วงอะไรต่างๆเก็บออกมาไว้ข้างนอกแล้ว
อ๋อ แล้วรอยพระพุทธบาทยังอยู่ด้านในไหมครับ? อ๋อเอาออกไว้ข้างนอกก่อน
ไว้ข้างนอกแล้ว
แล้วรอเสร็จ
รอเสร็จแล้วถึงจะเอาเข้าไป
รอเสร็จแล้วถึงจะนำมาประดิษฐานไว้ที่เดิม
เจริญเจริญพร
อ๋อ ครับ นะครับ อ่า ตอนนี้ต้องใช้งบอีกเยอะ
ใช้งบ
อ๋อ ครับ เนี่ยครับ
นี่ก็เริ่มมาประมาณ หกเจ็ดเดือนได้มั้งนะตั้งแต่สำรวจออกแบบ
ครับ ครับ
แล้วก็แล้วก็เริ่มลงมือตั้งหนังร้านกันทำงานกันนี่ก็ช่างเข้ามาทำ
อืม ครับ อ๋อ ครับ นั้น นั้นใครอยากจะร่วมบุญเนี่ย
ก็เจริญพรมากันได้ก็เก็บกับเล็กเก็บน้อยกันไปว่าเนี่ยนะ
ได้เลย ครับ ๆ ๆ
มีมากก็ทำกันเร็วหน่อยถ้ามีน้อยมาก็ไม่ต้องเพราะว่าตรงนี้ก็เข้าใจดีโยมอยู่มาทางวัดจึงจะไม่ไม่ถึงขนาดเร่งไม่เหมือนกับถ้าเราจะมาโดยโดยคติในการที่จะสร้างอะไรก็แล้วแต่มาจะมาว่า
ครับ ๆ ครับ
เอาเน้นความจำเป็นไว้ก่อน
ครับ
อย่างเช่นว่าถ้าห้องน้ำไม่มีต้องรีบทำ
อือ อือฮึ
ที่อยู่อาศัยไม่มีอย่างนี้นะแต่กรณีอย่างนี้มัน
อือฮึ อืม
คือช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าห้องน้ำไม่มีที่จะอาบน้ำจะชำระอะไรต่างๆไม่มีนี่ต้องเลขเลขทั้งพระสงฆ์องค์เณรจะเดือดร้อนกัน
ครับครับ อืม ครับ ครับ
ชาวบ้านจะมาที่วัดจะไม่มีอะไรต้อนรับแต่ถ้ากรณีอย่างนี้จะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ก็ทำทำเรื่อยๆไป
ครับ
มีมากก็ทำมากวันเถอะเพราะว่ามันไม่มีงบประมาณมาทีเดียวถ้ามีที่ว่าเราตั้งงบประมาณไว้สิบกว่าล้านเนี่ย
ครับ
ทำไมมีใครเอามาให้ถ้าทีเดียวก็ก็คงจะจบไปไม่ต้องมากังวลแต่อย่างกรณีก็มีมากก็ทำก็บอกก็บอกคุยกับช่างที่ผู้รับเหมาไว้ว่า
ครับ อืม
ถ้ามีเยอะก็เอาก็ว่ากันไปตามขั้นตอนมันจะมี
ครับ
step งานที่เขาเขาเขาเขียนไว้อยู่ว่า
อืม
จากตรงนี้หลวงพ่อต้องจ่ายเท่าไหร่
ครับ
จากตรงนี้ถึงตรงนี้หลวงพ่อต้องจ่ายเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะก็ต้องมาอย่างนั้น
อ๋อ ครับ
เอาตรงนี้แค่นี้ก่อนเราแค่มือว่าตอนนี้เราหลวงพ่อมีสักสามล้านอย่างเงี้ยเอ้ยจากถึงตรงนั้นด้วยก็ทำแค่นี้ อ่าเราก็จะจะใช้ตลังงบตรงนี้
อืม เพราะทั่วไปเนี่ยหลวงพ่อ ทั่วไปเนี่ยเขาทำงานพวกบูรณะอะไรต่าง ๆ ส่วนใหญ่วัดจะเป็นหนี้ หลวงพ่อเป็นหนี้ไหม?
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นจะพยายามพยายามที่จะไม่ไม่ให้เป็นตรงนั้นว่าถ้าเรามีจะใช่ว่า
มี อา
step นี้ประมาณสามล้านเอามาก็จะจะหาสะสมไว้พอประมาณแค่นี้เราก็ทำไปมาแค่นี้หลังจากนี้ทั้งหมดไปแล้วเอามาจะจะก็ขอไว้ว่าไม่งั้นจะเป็นทุกข์กัน
อา อ้อ ครับ
ชาวบ้านอะไรต่างๆก็ก็จะต้องมาเป็นกังวลไม่ให้ชาวบ้านได้กังวลกันว่างั้นเถอะว่า
ครับ
ทำอะไรก็ ถ้ามีก็ทำกันไปยกเว้นว่าถ้ามันเป็นงานเร่งด่วน
ครับ อืม
ก็อาจจะ แต่ที่วัดที่ผ่านมาไม่เคยได้ได้เป็นหนี้
โอ้ครับครับครับนะ
โครงการต่างๆทำเรื่อยไปเจริญพร
อ่ะคนที่จะร่วมทำบุญติดต่อได้ยังไงยังไงฮะหลวงพ่อฮะ
เจริญพร ที่อาตมาโดยตรงก็ได้
มาที่ท่านเจ้าวาดเลย
อ่าท่านเจ้าว่าอะไรเบอร์เบอร์โทรศัพท์
ครับ อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่งเก้า
ครับ
เก้า ห้า แปดแปด
ครับ
สอง ห้า
ครับนะฮะ
แล้วก็มีเบอร์บัญชีมาจำไม่ได้เดี๋ยวมีที่ที่ที่ด้านหน้าที่เอามาป้ายโครงการไว้ว่าโยมโยมไปดูก็ได้ว่าบัญชีของวัด
ด้านหน้า ครับ อ่าฮะ ฮะเดี๋ยวออกไปดูด้านนอกอ่า
เจริญพรเจริญพร
นะครับเนี่ยฮะนะเราอยู่ที่วัดบางปลานะฮะนครปฐมนะครับวัดแห่งนี้มีอดีตนะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงพ่อชมพ่อชม
ปลา ถ้าถ้าในใน
สายสะสม
วัตถุมงคลที่ที่ที่ก็ก็ท่านก็จะก็จะเป็นที่เคารพศรัทธา
ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูนะแล้วตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นก็เขตวัดเหรอฮะมี
เขตวัดเขตวัด
เขตวัดเหมือนกันถนนนี่ก็เป็นถนนของวัดใช่ไหม
นี่ก็ถนนปัจจุบันนี้เป็นของชนบทไปแล้วเดิม ทางมาก็ยังขายอยู่ตรงนี้ เป็นทางทางเข้ามาเนื่องจากว่าที่วัดเนี่ยมีที่ส่วนหนึ่งแบ่งเช่าให้อดีตเป็นตลาดบางปลา
อ๋ออ่าฮะ
ก็ชาวบ้านก็อาศัยเจ้าถนนเนี่ยเข้ามาตรงนั้นตอนนั้นหลังๆเข้าอ้าวมีงบประมาณเข้ามาก็ทำ
โอ้
เอ่อเลยเป็นถนนจากถนนเอ่อลูกรัง
อ่า
แล้วก็มาเป็นตัวนี้เอามาดูมาดูเอ้ามันถูกอยู่ในแผนที่ว่าเป็นทางหลวงชนบทเลขที่มีเลขที่ไปก็ไม่เป็นไรให้เป็นประโยชน์กับกับชุมชนกับชาวบ้านเพราะว่ามันสามารถผ่านออกไปอำเภอบางเลน
โอ้โห โอ้ก็ก็กลายเป็นวัด อ๋อ
ได้ส่วนใหญ่ถ้าคนรู้เส้นทางก็จะลัดทางนี้แหละในแผนที่ถ้าใน
อ่าฮะ
Google ในในแมปอ่ะ
อ่าฮะ
ก็จะถ้ามาจากทางนครชัยศรี
อ่า
แต่ว่าเข้าทางนี้ถ้าก็จะจะลัดกว่าจะออกไปถนนเส้นนอกไกลอีก
อ๋อ
ประมาณลัดไปได้เกือบสิบกิโล
แล้วอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าวัดเราเนี่ยเป็นที่อกแตก คือเหมือนกับว่ามันโดนผ่าออกไป
ก็ถ้าคติโบราณก็อาจจะมองได้แต่ถ้าแต่ถ้าเรามองในแง่ประโยชน์นะโยม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ไม่เราจะไปมองว่าเอาเอาส่วนของ ไอ้ความรู้สึกอย่างนั้นจะแตกหรือไม่แตกมันอยู่ที่เรานี่แห
อ่าฮะ อยู่ที่เรา
ละอยู่คติที่เราที่จะคิดว่าเป็นยังไงมันเป็นประโยชน์เหรอหรือมันเป็นอะไรมันมันคนบางคนเขา
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อืม
บริจาคร่างกายเขายังบริจาคได้เลยใช่ไหมนั่นแหละบริจาค
โอ้แต่แต่บางบางวัดเนี่ยโดนอย่างเงี้ยกลายเป็นสองวัดไปเลยในอนาคตจะเป็นไหมฮะอย่างนี้
อืม อืมอืม คงเป็นไม่ไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าถ้าตามกฎหมายแล้ว
ครับ
เอ่อเอ่อที่ดินของวัด ไม่สามารถจะจะ ยกขึ้นเป็นคดีความในเรื่องของการแบ่งแยกอะไรได้นอกจากออกกฤษฎีกาเวนคืนอย่างที่เขาว่าน่ะ
อ๋อฮะนั่นเนี่ย
ทางนั้นได้แต่นี่ก็เป็นพื้นที่วัดก็คือผ่านไปผ่านมาแต่ก็ยัง
อ๋ออันนี้
นอกจากวัดก็ยังใช้ประโยชน์อยู่
ใช้ประโยชน์อยู่
อย่างที่โยมเห็นเนี่ยก็จะอีกฝั่งทางนู้นก็คือกลายเป็นศาสนสถานก็จะเป็นสายไปเขตว่ามีงานศพก็ไปจัดทางโน้น
ครับ อ๋อมีงานศพก็ไปจัดฝั่งนู้น
อ่าก็ดีอย่างหนึ่งนะถ้า
ก็ดีอย่าง
ทางวัดทางนี้ก็อยู่สงบสงบ
อ๋อก็จัดให้เป็นระเบียบไป
อ่าอ่าอ่าจะเป็นระเบียบไว้
พอจะมีงานศพก็ไปทางนู้น
จะไปทางทางนั้นไม่ไม่ไม่เอามาทางนี้เดินพร
โอ้โหฮะก็ถือเป็นเรื่องดีๆไป
เดินพร
อันเนี้ยก็ติดป้ายไว้ให้มาร่วมบุญนะวัด
ให้ชาวบ้านให้ชาวบ้านว่าว่าให้รู้ให้ทราบว่าทางวัดมีโครงการอย่างนี้มีแบบมีแผนมีผังประมาณอย่างนี้ว่าเสร็จแล้วจะจะออกมาประมาณอย่างนี้
อืม อืม อ๋อ อ๋อ รูปรูปสวยเลยนะ
อ่าน่ะน่ะน่ะว่าว่าว่า
อ๋อออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะ
เนี่ยเนี่ยภายในที่โยมเห็นก็ประมาณอย่างนี้ลูกเนี่ย
ประมาณอย่างนี้นะครับอ๋อ
แต่ต่อไปก็จะมีพระพุทธรูปแต่ตอนนี้ยังโล่งๆอยู่
อ่าฮะ
ก็จะมีแท่นสำหรับ อ่าประดิษฐานรอยพุทธบาทจำลองซึ่งตอนอดีตเนี่ยตามทุกวัดก็ต้องมี
ครับครับ
ให้ประหนึ่งเหมือนว่าพระพุทธเจ้าได้ วางรอยพระบาท
อืม
อยู่ณสถานที่สถานที่แห่งนี้ก็คือสถานที่แห่ง ธรรม
อันนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยหลวงพ่อจะเปิดให้เข้าชมไหม
เจ้าป่า เปิดเปิดให้เขาชมเปิดให้เช่าชมเปิดให้ให้ชาวชาวบ้านได้มากราบมาไหว้บูชาให้มีจิตใจที่ที่
อืม
อยู่ในธรรมอยู่ในความสงบร่มรื่นนั่นเองโยมไม่ไม่
ครับแล้วแล้วหลวงพ่ออยากจะเอารูปเหมือนพระเกจิหรืออะไรเข้ามาอยู่ในนี้ไหมฮะ
ก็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 สามารถทำได้
สามารถทำได้อันนั้นเป็นโครงการในอนาคต
ได้ได้ โครงการ
นะฮะตอนนี้ใครจะมาก็เนี่ยแหละฮะนะก็จะมีเลขบัญชีอยู่นะครับนะเลขบัญชีแล้วก็มีนะมีเบอร์โทรของท่านเจ้าวาดนะครับพระครูปิยธรรมพิมล
เนี่ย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  ตรวจสอบตรวจสอบ
นะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
พอ
นะท่านเจ้าวาดครับพระครูปิยธรรมพิมลรองเจ้าคณะอำเภอบางเลนเจ้าวาดวัดบางปลานครปฐมนะครับขอพรแฟนรายการส่งท้ายครับ
ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ที่รับชมรับฟังอยู่ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกท่านขอเจริญพร
กราบนมัสการครับ